จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพัทลุง น้ำท่วมแล้ว หก อำเภอ ยี่สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาล หก ชุมชน ผู้ประสบภัย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบสอง คน สี่พันยี่สิบสี่ ครัวเรือน หน่วยงานรัฐรุดช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว อีกทั้งการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงเป็นหน่วยงานที่มีการผลิตหญ้าแห้งไว้เป็นอาหารให้กับสัตว์ในห่วงที่เกิดภัยพิบัติมาอย่างต่อเนื่อง และในสภาวะวิกฤตในขณะนี้เกษตรกรเลี้ยงควายบ้านหัวป่าเขียวก็ประสบปัญหาในการขาดหญ้าในการเลี้ยงควาย จึงร้องขอความช่วยเหลือมายังหน่วยทหารในพื้นที่ เพื่อขนย้ายหญ้าแห้งเป็นอาหารให้กับควายในพื้นที่ จึงเกิดกิจกรรมจิตอาสาขนหญ้าแห้งอาหารสัตว์ให้กับผู้ประสบอุทกภัยบ้านหัวป่าเขียว ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ในโอกาสนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมร้อยเอกเฉลิมชัยฉ่ำชนะ พิธีกรจิตอาสา ในวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากพันโทสมชายราชมโรงนะครับผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนา สี่ ให้มาดำเนินการไลฟ์ สดผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานวันนี้เราจะเสนอตอน ขนย้ายหญ้าแห้งอาหารสัตว์ให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันผมมาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมโดยการพาจิตอาสาร่วมกับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับร่วมกันขนหญ้าแห้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันนะครับตามผมมาครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
ในห้วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าห หนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดดำเนินเสนอกิจกรรม จิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้ทุกช่องทางครับ
ในวันนี้นะครับกระผมได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานนะครับของหน่วยกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนา สี่ มารับหญ้าแห้งนะครับที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงนะครับ เพื่อนำไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับในพื้นที่บ้านหัวป่าเขียวตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยนะครับและพัฒนา อาหารสัตว์พัทลุงนะครับว่าที่มาที่ไปในวันนี้มีกิจกรรมอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตพี่แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม นายถาวรหมวดใหม่นะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงนะครับซึ่งศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงก็ตั้งอยู่หมู่ที่เก้าตำบลเขาย่าอำเภอศรีพจน์จังหวัดพัทลุงนะครับก็ ภารกิจของศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์พัทลุงที่เด่นๆก็คือการผลิตเสบียงอาหารสัตว์นะครับไม่ว่าจะหญ้าสดหญ้าแห้งหรือหญ้าหมักและอาหารทีมา ไว้สำรองผู้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบภัยพิบัตินะครับปีนี้ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับได้เกิดสภาพน้ำท่วมนะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและพื้นที่ของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้ก็ทางศูนย์ก็ยินดีนะครับที่ได้สนับสนุนหญ้าแห้งให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงส่วนมากกระบืออยู่ที่หมู่บ้านหัวป่าเขียวหมู่ที่เจ็ด ตำบล
ทะเลน้อย
ทะเลน้อยนะครับซึ่งวันนี้ก็ทางพี่น้องทหารก็ร่วมกับพี่น้องเกษตรกร ก็มาช่วยกันนะครับก็ ในเรื่องของเสบียงอาหารสัตว์นะเรามีสำรองไว้ปีนี้ประมาณ ห้าร้อยกว่าตันนะครับเราเริ่มแจกทุกอำเภอครับ บางครั้งก็พี่น้องเกษตรกรมารับเองที่ศูนย์นะครับแล้วก็วันนี้แต่ว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องหมู่บ้านหัวป่าเขียวนะครับทางท่าน ทหารนะครับได้มาช่วยนะครับ ก็ หัวป่าเขียวเป็นพื้นที่รับผิดชอบของ พี่น้องทหารนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่า ถ้าเกิดภัยพิบัตินะ หัวป่าเขียวนะครับทะเลน้อยเนี่ยจะเจอปัญหาเยอะนะครับเพราะเป็นแหล่งท้ายน้ำนะครับครับทางศูนย์ยินดีนะครับ
ครับผมครับ
ยังช่วยเหลือยังมีเสบียงนะครับพี่น้องในจังหวัดพัทลุงนะครับที่ทราบข่าว โดยผ่านปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะครับขอสนับสนุนเสบียงโดยเฉพาะหญ้าแห้งมาได้เลยครับพร้อมยินดีบริการครับ
ครับขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากท่านผอ.นะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะขอเชิญท่านผู้ชมนะครับติดตามต่อไปนะครับว่าเราจิตอาสาพระราชทานในวันนี้จะไปนำ หญ้าแห้งนะครับไปมอบให้ที่ศูนย์อาชีพบ้านหัวป่าเขียวต่อไปนะครับโปรดติดตามนะครับเดี๋ยวตามมานะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากผอนะครับขอบคุณครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ในห้วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สดดำเนินเสนอกิจกรรม จิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำทุกวัน ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้ทุกช่องทางครับ
ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับเราได้เดินทางกันมาถึงศูนย์อาชีพบ้านหัวป่าเขียวนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือจิตอาสาพระราชทานนะครับร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่นะครับขนฟางเมื่อสักครู่นะครับลงมาที่ศูนย์นะครับเพื่อแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่นี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศไปพลางๆนะครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้มาอยู่กับน้องๆนะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับของกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลทหารที่สี่นะครับในการทำกิจกรรมนำหญ้าแห้งนะครับมาช่วยผู้ประสบภัยที่หมู่เจ็ดตำบลทะเลน้อยอำเภอควนหนุนจังหวัดพัทลุงซึ่งที่เรามาก็คือศูนย์อาชีพบ้านหัวป่าเขียวนะครับเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
กับผมพลทหารอภิสิทธิ์หลายดำ
อ่าน้องพล พลทหารอภิสิทธิ์นะครับอภิสิทธิ์รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่เราเป็นจิตอาสาแล้วก็ได้มาช่วยผู้ประสบภัยชาวบ้านครับ
รู้สึกยินดีครับ
อืมแล้วก็
ที่ได้มาช่วยประชาชนครับ
อืมแล้วมีความรู้สึกภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
เออวันนี้ช่วยอะไรบ้างครับ
ช่วยขนฟางครับขนของครับย้ายเองครับ
อ๋อ เออเขาเรียกเป็นหญ้าแห้งนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งนะครับของหน่วยนะครับ ต้องขอขอบคุณ น้องนะครับและทีมงานทุกๆคนนะครับที่มาช่วยกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บ ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับผมก็ได้หลังจากที่ไปดูน้องๆกำลังพลจิตอาสามาแล้วก็ได้มาพบกับเกษตรกรในพื้นที่นะครับที่ประสบภัยพิบัตินะครับ วันนี้จะให้ทางเกษตรกรนะครับได้พูดความในใจนะครับว่าในวันนี้ที่ทางจิตอาสาพระราชทานของทหารมาช่วยรู้สึกยังไงบ้างและก็หน่วยงานต่างๆที่มาช่วยรู้สึกยังไงบ้างนะครับขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวครับ
ผมนายจรัญมันปัญหาไรครับเกษตรกรของหมู่ที่เจ็ด ตำบลทะเลน้อย ของคนรุ่นอำเภอควนขนุนครับ ผมในฐานะ ของเจ้าเอ้ยเกษตรกรผู้เลี้ยงควาย ก็ขอบคุณทหารที่ได้มาช่วยเหลือ คุณลำเลียงหญ้าเองมาให้ จากรุ่นหาในเองครับ ก็ขอบคุณที่ว่า ได้มาช่วยเหลือจากบ้านครั้งนี้คือตัวนี้เนี่ยควายรถมาครับตัวนี้ไม่มีเป็นเล่เลยครับ เพราะว่าเดือดร้อนตั้งตั้งหมดเลยเจ้าควายขี้คนทั้งหมดครับตัวนี้ถึงการนี้ได้มาเตียงนี้ก็ไม่คงยังไม่พอครับเพราะว่าได้คนไม่คนเพราะว่าเกษตรกรเป็นที่อาชีพคนครับ
อืม อืม
นี่ ทั้งหมดที่ว่าไปการนี้มาแบ่งปันกัน
อืม
ที่ทหารก็ถูกมาเลยก็ขอบคุณทหารที่จะมาช่วยเหลือในที่ในครั้งนี้ครับ
ครับครับ ครับโอเคครับขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับในส่วนขั้นต้นนะครับก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมช่วยกันต่อไปนะครับทางเกษตรกรก็ต้อง อะไรนะครับค่อยๆประสานงานไปกับส่วนราชการอีกทีนะครับโอเค
ไม่ก็ ทำเรื่องส่วนจัดการครับ
อ่า ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรง
ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่บรรยากาศรอบๆนะครับโดยรอบของ ทางพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่ง เกษตรกรนะครับในพื้นที่นะครับ จะเลี้ยงควายปลักกันซะเยอะนะครับดูตามผมมานะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรานะครับ ร่วมกับทางปศุสัตว์อำเภอนะครับแล้วก็ทางสถานีวิจัยพืชและอาหารสัตว์จังหวัดพัทลุงนะครับนำอาหารแห้งมาให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่นะครับของเกษตรกรซึ่งท่านผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ในวันนี้นะครับทางกระผมนะครับพิธีกรดำเนินรายการจิตอาสาพระราชทานนะครับ ขอยุติการไลฟ์ การไลฟ์สดทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้และต้องขอขอบคุณนะครับส่วนราชการ ทุกๆส่วนราชการนะครับที่เข้ามาช่วยผู้ประสบภัยใน ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับนี่เป็นเสียงของควายนะครับเรียลไทม์เลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็น มันคงดีใจนะครับซึ่งเห็นพวกเรามาช่วยกันนะครับมันคงดีใจนะครับ ครับกับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตี อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย